พุ้นนะ สามเด้อ เฉพาะนี่ มานี่อีก สี่ มานี่อีกจ้า พุ้นนะ อันนี้หันแม่นหมดเลยเด้อ หน่อไม้เด้อนี่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง ห้า หก เจ็ด แปด เป็น 10 ถือบ่ คมอีหลีเด้อ เสียมก็ได้ บ่าวเคนลับเนาะ ลับเสียมคมแสดงว่าบ่ย้านเมียเพิ่นว่า นี่ นี่ ดูนะ ดูนะ นี่ โอ้โห เต็มเป้สะพายอีหลี
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
เช้านี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ เดินป่าเห็ดหลายมื้อแล้ว เปลี่ยนมาเดินบุหนามป่าหน่อไม้เนี่ยครับ เช้านี้
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ ที่ 7 เมษาเนาะ
ที่ 7 เมษา
พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งกิ้งกิ้งพร้อม
จะได้
เพราะว่าพี่น้องหลายคนเท่าที่สาวติ๊กอ่านคอมเมนต์เพิ่นว่า
มัน
บ่เห็น
บ่เห็น ต้อง
ไปสู่เจ้าไปไส สู่เจ้าไปไส
กดกระดิ่งไว้นำ
ดีใจขนาดได้เจอ เอ้า สาวติ๊กยังงงอยู่ เอ้า ลงคลิปคู่มื้อเพิ่น พี่น้อง FC เพิ่นแหละไปไสเนี่ย อาจจะ
มันโดนปิดกั้นเนาะ
เนาะ
พี่น้องอาจจะบ่เห็น พี่น้องต้องกดใหม่ เจอแล้วก็กด
ตรงกระดิ่ง
กระดิ่งไว้เลย
เออ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ใหม่
เห็นเขียวๆ สาวติ๊ก
ที่ใด
ปลายมันโผล่มานี่
ดี
มาลุ้นกัน น้อยใหญ่ส่ำใด อุ้ย โอ้ อยู่ข้างล่าง แบบนี้เราต้องจิ้มสักหน่อย
แม่น
นี่ดิ
โอ้ แต่ปลาย
ปลาย
ก็ต้องขุดลง โอ้ ลึกอยู่ได้นี่บ่าวเคนเลย
อยู่ได้ หน่อใหญ่เลยนะ
ไม่ได้ฝนจ้ะ แต่ถามว่าชุ่มบ่ ก็บ่ชุ่มนะ เบิ่งจากดิน เป็นแห้งๆ
แห้งไวเพราะอากาศ อากาศร้อนสุดยอด นี่แหละประมาณนี้เนาะ ทางนี้แบบนี้ปะ
นั่นแหละ ลองขุดเบิ่งดู แล้วค่อยถม ทุกครั้งที่เราขุดเราก็จะถมด้วยจ้ะ พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อ สาวติ๊กอาจจะบ่ได้เว้าในคลิปว่าถมแหน่บ่าวเคน ถมแหน่บ่าวเคน แต่เฮาก็สิถมคือเก่าจ้ะ
เพราะว่ามัน
เพราะว่าเฮาก็ต้องมาหาอีกหั้นนะ ถ้าเฮาบ่ถมเฮาก็สิบ่ได้หาอีก บ่าวเคนต้องมาอยู่ห้องสาวติ๊กพี้
เนาะ
แนวมันค่ะ ตดให้ดมซะบ่
ต้องเบิ่งลายมันนำเนี่ย
แม่น สาวติ๊กว่าทางนี้ก็น่าจะมีอีกบ่าวเคนเนาะ เพราะว่ามันออกจากกอนี้จ้ะ นี่ไผ่นี่ ทิศทางเพิ่นมาจากที่ บ่ได้เกิดจากกอนี้ เกิดจากกอนี้นั่นแหละ เบิ่ง นี่นั่นน่ะ
เดี๋ยวก็ช่างมัน เอาเลย
เสียมนี่ฮะ คมคัก อุ้ย ไปได้อีกบ่าวเคน
ไม่น้อยนะจ๊ะ
เออ
ไม่เล็กนะจ๊ะ
หน่อหวานขนาดเด้อ หน่อไม้นานี่ เขาเอิ้นว่าหน่อไม้นาแล้งเนาะ
เต็มฝ่ามือเลยอะ
โอ้ย ผูพี่น้อง หน่อไม้หน้าแล้งมันสิกินแซ่บกว่าหน่อไม้หน้าฝน
มันหน้าฝนมันหลาย หน้าแล้งมันหน่อย มันเลยกินแซ่บ มันหายาก
แม่น
ไม่ หาส่ำใดแล้ว หนึ่ง
โอ้โห ขาวจั๊วะเลย แหนงหน่อไม้ไฟไหม้
นะ อุ้ย
อยากได้จักกำใหญ่ๆ แบบนี้
เนาะ
แกง
เหมือนหน่อไม้ฝรั่งเลย ขาวๆ แบบนี้
แม่น แต่มันคือหน่อไม้ไผ่ป่าบ้านเฮาเด้อจ้ะ <laughs> บ่แม่นหน่อไม้ฝรั่ง เจอกอนี่ สามสี่หน่อพี่น้องจ๋า สูงเลย สาม เฉพาะหน่อแหนงอีก แนมแบบนี้คือสิบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน่อสูงแล้วจ้ะ บ่าวเคนถางก่อน พี่น้องคอมเมนต์บอกเอากรรไกรตัดกิ่งมาตัดบ่าวเคน
ตัดบ่ไหว
มันตัดบ่ไหวเด้อพี่น้อง มันบ่ได้หน่อยเด้กิ่งค่ะ หนีบเก็บเก็บเก็บ โอ้โห ผ้านี่แหละหวดเอาโลด ขาดเทื่อละสี่เทื่อละห้า แต่ว่าพี่น้องก็เขาห่วงใยหั่นแหละว่า ย่านมันกระเด้งถึก ก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ แต่กรรไกรตัดกิ่งไม่เหมาะสมจ้ะ มันบ่แม่นหยัง มันซ้า มันเสียเวลา เฮาหมู่มานำนี่ เจ้าตัดกิ่งอยู่หั่นแหละ บ่ได้ไปไสแหละ หมู่เอาเบิด ผ้านี่หวดเอาโลด ดิ หน่อที่สาวติ๊กว่าค่ะ นี่ไง นี่ดอก นี่ เออ หนึ่ง ใส่อีก
นี่
สอง แล้วก็ข้างบนพุ้นบ่าวเคนเห็นบ่ นั่นแหละ สาม
นี่
แล้วก็แหนงอีก สี่ ห้า มา หักเอาบ่าวเคน หักต่ำๆ นั่นแหละ โอ้โห เสียมตัวนะ เสียมอยู่ข้างหลังบ่าวเคน เอาเสียมเอา สาวติ๊กว่าหักบ่ได้ ติดกิ่ง เอาทีหลัง เอาหน่อบนก่อนบัดนี้ เห็นบ่
คือสูงได้เนาะก่อนนี่
สิหักเลยติ บ่เสียมสับแล้วค่อยดึงเอา ลงไปนั่นอีก เออ สำคัญพอดีมันเป็นแมง
เป็น
เห็นแล้ว นั่นแหละ
นี่
แหนง โอ้ มันก็อีกสองแหนง
โอ้
เป็นหน่อเหี่ยวเนาะ
นี่
มันบ่เห็นเด้อค่ะ
นี่
หน่อสั้นเฮาดีมีเนี่ยแบบนี้
ก่อน
เผาซุปหน่อแบบนี้ แซ่บ
เล็กหน่อยนี่รู้ รุ่นนี้หลาย
แม่น
รอฝนชุกๆ กว่านี้
หน่อขาวๆ จ้า อ่ะ บ่เคนเสียบเลย คมคักเสียมก็ได้
อ้วน
นี่ฝั่งนี้ก็มีจ้ะ แต่มันยังน้อย เห็นบ่พี่น้อง
น้อยได้หลาย ข้างในก็มี
แม่น นั่นดิ
เป็นตะปูอยู่
กอเขากะผู้ยังน้อยๆ อยู่หลายหลาย ถมไว้นี่เด้อ
จ้า เอาออกก่อน
พอดีต้มจิ้มแจ่วเลยจ้ะ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งหน่อนี่ ใหญ่คัก
แอบอยู่ข้างใน
ดิ
ใหญ่แฮง ต้องเสียบสองทีพุ่นแหละเนาะ
โอ้ บักใหญ่
ใหญ่ดี โอ้
เนาะ ส่องเบิ่งอีกดูเผื่อมันมีเล็ดลอด กอหน่อไม้ไฟไหม้ตัวนี้ เขาเคยมาหักแหนงหลายหลายดอกจ้ะ แต่ว่าคุมื้อนี่แหนงมันบ่ค่อย
มันเป็นใบแหละ
มันเป็นใบเป็นอันนั้นแหละ เป็นหนวด เป็นใบ
แหนงมันจะออกเทื่อเดียวตอนเช้ามัน ตอนแรก มันนี่มันก็จะเป็นใบแล้วบัดนี้
แม่น โอเคว่าเจอหน่อบักใหญ่ว่าซั่น พี่น้องเห็นบ่นะ นี่นะ โอ้โห สองหน่อที่บ่เคน
ใช่
นี่พี่น้องจ๋าเห็นไหม นี่จ้ะ นี่ นี่ งามคักหน่อแบบนี้เนาะ อุ้ย หน่อขาวๆ ยังน้อย
ลองจิ้มดู
เปิดตัวพี่ดูก่อน สถานการณ์ก็เกะกะกันพี่น้อง ตากล้องกับอันนี้ค่ะ กับตอนหานี่ค่ะ โอ้ บักใหญ่เลยเด้อจ้ะนี่ แต่ก็อยากถ่ายทุกๆ สถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง มันจะได้อารมณ์แบบเหมือนได้ไปหาเองหั้นนะ
เนาะ
บางหน่อกันเนาะ ถ้าเจอแล้วพาพี่น้องเสียบเลยมัน
ข้างล่างมันยังน้อย
มันยังน้อยบ่ จะบ่เสียบถืกกันบ่ล่ะ บ่เคนต้องมาเสียบทางสาวติ๊กพี้บัดนี้ มา อ้อมมา ตากล้องสิเทิบไปพุ้นบัดนี้ เสียบยังไงอย่าให้ทะลุหน่อน้อยเด้อ เห็นบ่พี่น้อง นั่นแหละ
นี่พอเนาะ
จ้า ถืกบ่ เออ บ่ถืก บ่ถืก ลุ้นนำ ไว้นี่ก่อน มาพี้ หน่อพี้ โอเค มาอยู่ฝั่งข้างหลังสาวติ๊กอีก เบิ่งทิศทางหน่อไม้เอา เสียทางพี้ เข้าได้อยู่ดอก ลงอีก มันอ่อนโพดนั่นแหละ
ติดต่ออะ
บ่
เสียงบ่ได้
มีดบ่
ลองเอามีดเลย เสียงเข้ามาได้
เนาะ มันมีตอไผ่ข้างล่างที่เฮ็ดให้เสียมลงลึกบ่ได้ บางสถานการณ์ก็ต้องใช้มีด นั่นแหละ เสียมบ่พอบัดนี้ เด้ กอนี้ได้แล้วสองหน่อ แต่ยังบ่อ้อมกอจ้ะ
ปอดหน่อ กำบ่หุ้ม
บ่หุ้ม
เด้ แพ็คคู่
สวยมาก แพ็คคู่กอนี่ เอาเสาะแซกหาอีกก่อนจ้ะ เผื่อได้หมู่เพิ่นอีกกอนี่ เผื่อมากกว่าสอง น้อยๆ บ่นี่ก็สิถม เจออีกแล้วจ้า จะหน้าบ่เคนค่ะ โผล่แต่ปลาย บักใหญ่ เฉพาะแต่ปลายก็ได้ แล้วเราก็ต้องขุดลงไปจ้ะ หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อ เด้ มาหาหน่อไม้ ย่านพี่น้องเบื่อเบิ่งเห็ด ไปเบิ่งแต่น้องอิ๋วเบิ่งเก็บเห็ดก็พอเด้อ เดี๋ยวเบิ่งทั้งพ่อทั้งแม่ ย่านพี่น้องเบื่อ นี่
เปลี่ยนฟีล
เก็บเห็ดเบิ่งน้องอิ๋ว หาหน่อไม้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมจ้ะ
อื้อหือ บักใหญ่ด้วยนี่
บักใหญ่เลยเนาะ อยู่แคมคลองน้ำเละ
ดูดินดิ ดินชุ่มฉ่ำ
ลงไปได้อีกเลยเห็นไหม บักใหญ่เลยฟู เห็นบ่ เออ ประมาณนั้นเลยแบบ
คนเสียบนี่แหละ
<laughs> อย่าลงน้ำเด้อ ลงก็อย่าดึงกันลงน้ำเด้อ
เสียบไปประมาณนี้เนาะ
จ้า
ใช่เลย
คมอีหลีได้เสียมก็ได้ บ่าวเคนรับเนาะ รับเสียมคมแสดงว่าบ่ย่านเมียเพิ่นว่า ทางผู้ใดนี่ นี่ นี่ มาแล้วมันต้องออกคู่กัน ได้ไหม บ่ตกน้ำบ่
เดี๋ยวดูก่อน
นึกว่าสิได้หน่อน้อยก็เว้นไว้ก่อนเด้อ
หน่อน้อย
หน่อน้อยบ่
เพราะว่า
ก็บ่น้อยนะ แต่เว้นไว้ก่อน
เหมือนมันเป็นแมงนะ มันแห้งๆ เลย
อ่ะ ถมไว้
รอลุ้น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองเสียบๆ มันดูเผื่อ กันก็หน่อนี่แหละ
ผมไปถมไว้ก่อน จะได้ชุ่มๆ
ตอนเช้าๆ แดดยังบ่ออกแต่มันอบอ้าวจ้ะ อุ้ย ฮ้อนอีหลีเด้อ โพดโพหมากโมบักแตงเนี่ยพี่น้อง ยืน 40 องศาเลยทุกจังหวัด บางจังหวัดกว่า 40 องศา แหม ตื่นเช้ามาสาวติ๊กเหงื่อแตกเลย
ระวังเรื่องฮีทสโตรกเด้อพี่น้อง ช่วงนี้
ดูแลสุขภาพนำเนาะ ไปไสมาไสก็พกน้ำพกใน ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าออกไปตากแดด บ่าวเคน
จัดๆ แบบนี้
ที่บ่าวเคนเห็นแต่แรกสิ
แดดจัดๆ เลย ออกไปมันร้อน
นี่จ้ะ
นี่
ตากล้องเข้าทางไหนบัดนี้ ทางเลย หามุมถ่ายเลย แต่ความเป็นจริงถ้าเราหาหน่อไม้นี่ เราเห็นแล้วก็เสียบเอาเสียบเอาเลยเด้เนาะ เราบ่ต้องถาง เราบ่ต้องมาหามุมกล้องเลยพี่น้อง เรื่องจริงของการหาหน่อไม้ค่ะ
มันก็ไว
มันก็ไวกว่านี้
ปั๊บ
แต่อันนี้เราต้องหามุมกล้อง เราต้องถางเพื่อให้ตากล้องเข้าได้ เพื่อมุมเสียมก็ว่าไป อ่ะ ลุยเลยจ้ะ อันนี้หันหน่อตาเต่า มันถามว่าการหาหน่อไม้มันก็ใช้ <coughs> ความวิริยะอุตสาหะพยายามผุนนะ ปกติกะ แต่นี่ต้องหามุมกล้องนำ เพิ่มกว่าเดิมอีกความยาก <laughs> กอนี่ก็ป๊าด พี่น้องเห็นแต่ไกลเลยเห็นบ่ บ่าวเคนมาเปิดถ่าเลย
โอเค
หน่อบักใหญ่เลย บ่ตากล้องก็ คุณนะ ป๊าด หน่อบักงามเลยจ้ะ นะ ขาวจั๊วะหน่อนั่นก็ มา ลุย สวยงาม 10 คะแนนเต็มแบบนี้ ให้คะแนนเสียมพร้อม ไป 10 คะแนนเต็ม
พี่น้อง
โอ้ย พี่น้องจ๋า
ขาว
สองหน่อนี่ 20 บาท
10 บาท
เอฟมา
กินก็บ่เบิด
20 บาท ออกจากกอเมื่อกี้นี่สองหน่อใหญ่ๆ สาวติ๊กก็ย่างอ้อมมาเบิ่งกอนี้นี่จ้า ได้อีกหนึ่งหน่อกอนี้ แล้วค่อยเซาะๆ เบิ่งบนนะ คือจั่งซุ่มๆ เผื่อมีหน่อนางดิน หรือมีหน่ออีก นั่นแหละ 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 โอ้ย มันถืกแล้วบ่ บ่าวเคน
เสียมคมเลยแท้
เสียมแฮงคมอยู่ ฮันเด้ มีอีหลี ระวังข้างหน้าบ่าวเคนเริ่มเป็นหนาม ปักหน้าตาได้ เออ นั่นแหละ คาแต่เบิ่งหน่อไม้บ่เบิ่งหนาม เปิด เปิด หน่อใหญ่ส่ำใด มีกี่หน่อ ต้มทั้งหน่อเนาะ แจ่วกะปิ นี่ มันจะหวานมาก อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ กอเดียวกันเมื่อกี้ของซับอยู่ฟากพุ้น มาเห็นหน่อนี่ แต่บ่าวเคนว่ามันยังน้อย
แม่น
ถมไว้ ถมไว้ นี่จ้ะ เออ แต่กับพี่สาวติ๊กก็เห็นอีกหน่อนึงอยู่พี่ มาสับบ่าวเคน เมื่อกี้นะเอาอยู่ต้นนี้เนาะ สองหน่อบักใหญ่ นี่เด้ โอ้ กอนี่ได้สองได้สาม อีกหน่อนึงยังน้อย นี่เด้ แต่ลำต้นของเพิ่นน้อยเนาะ อยู่นี่
แม่น
หน่อเพิ่นก็ไม่ใหญ่มาก ถ้าสิเปรียบใส่กับที่เฮาได้สองหน่อบักใหญ่ ต้นข้างหลังนี่จ้ะ เฮาเบิ่งขนาดความยาวพี่น้อง เบิ่งขนาดความใหญ่หันเบิ่งบ่ได้เนาะ หน่อใดยาวเฮาจั่งเอาหั้นนะ หน่อใดที่มันยังสั้นอยู่ เฮาก็เว้นไว้ก่อน หาอยู่หากิน เอาเฉพาะที่เอาได้ เห็ดหอนคือกัน ถ้ามันน้อยแฮงสาวติ๊กก็บ่เก็บได้ หน่อไม้คือกัน ยกเว้นแต่หน้าแล้งอีหลีแบบ ถ้าบ่เอารุ่นนี้ค่ะ บ่ได้กินแน่ค่ะ เออ ยอมรับแบบนั้นน่ะ ต้องเอา เพิ่งเข้ามาเด้อพี่น้อง หาบ่กี่กอเองเด้ นี่ นี่ นี่แหละอีกอะ เพิ่งหาบ่กี่กอเองเด้พี่น้อง มันสิเต็มเป้แล้วนี่ อุ้ย หน่อไม้ออกเยอะมาก ขนาดมีฮอยคนมาหาก่อนหน้าเฮาเลยได้นี่ แต่เพิ่นอาจจะมาสักสองมื้อหลังเนาะ บ่าวเคนเนาะ ป๊าด ป๊าด พี่น้อง บักใหญ่งามคัก ไม่ พุ่นบ่าวเคน เห็นแต่ปลายบ่าวเคน นั่นแหละ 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 ระวังเสียม
นั่นแหละ
ถมเลยได้น่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ฉันจะเห็นแล้ว เปิด เรียวๆ ไปนำกันเลย นั่นดิ นั่นดิ อุ้ย เห็นดิ บักใหญ่เลยจ้ะ คุณดอก งามคัก สาม อยู่หั่นอีกสอง เป็นสาม
สองหน่อติดกัน
ป๊าด พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย
ต้องแต่งก่อน
แม่นนี่ เป็นหยังวะติ นี่ ตากล้องกะติด อ่ะ เคลียร์พื้นที่ก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ อาจจะมีมากกว่าสามสุมนี่ เปิดเรียบร้อยแล้วจ้า มาเบิ่งกันจักหน่อ พุ่นน่ะ สามเด้อ เฉพาะนี่ มานี่อีก สี่ มานี่อีกจ้า พุ่นน่ะ อันนี้หันแม่นหมดเลยเด้อ หน่อไม้เด้อนี่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง ห้า หก เจ็ด แปด เป็น 10 แต่เฮาสิเลือกเอาเฉพาะที่มันหน่อใหญ่ ที่มันอยู่ฝั่งนี้ด้วยนี่เนาะ ชึบ หน่อบักใหญ่เลย พุ่นน่ะ เอาอีกสองหน่อ
เก็บกันเนาะ เก็บ
จ้า บอก
ขุดเข้าไปอยู่ข้างใน
สวยมาก
เขาบ่เอาเพิ่นก็บ่ใหญ่ได้แบบนี้
แม่น
มันเกินโพด เข้าไปในต้น
ดิ
โอ้ย
ใหญ่เลยเด้ แต่ว่า
เบียดมันเข้าไปในต้น
ถ้าเฮาบ่เอาก็บ่ใหญ่จ้ะ ก็กดงอๆ แบบนี้ สี่ สาม เจ็ดหน่อจ้ะที่ได้ เป็นหน่อใหญ่ๆ
คุ้มเลยก้อนนี้
คุ้มเลย คุ้มเลย มา เอามารวมกันเบิ่งบ่าวเคน นะ เต็มเป้เลยได้นี่ สติ๊กว่า เอาไปไว้ก่อนนี่ แล้วค่อยมาใหม่ใน EP ต่อไป เพราะว่าป่าหน่อไม้เฮาเพิ่งเข้ามาเอง แต่มันเยอะมาก กลับไม่ได้แบบนี้ค่ะ พี่น้อง นี่ พุ่นนะ เต็มกระเป้เลย เอายังบ่ขาดติ
ติดกาบมันไว้นี่
โอ้ย ผู้ ถิ่มเอากระเป๋าสะพายสติ๊กก็ได้ หนามมันเกาะ มันเกะกะ เต็มเป้สะพายจ้า ดิ พุ่นนะ ป๊าด เอามาใส่ เอามาเรียงใส่ ใส่แล้วเอาออกไปไว้ แล้วเขามาหาใหม่อีก นี่ ดิ ดิ พุ่นนะ พุ่นนะ ดิ โอ้โห เต็มเป้สะพายอีหลี ฮะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในคลิปต่อไปนะครับเนาะว่าป่าหน่อไม้มื้อนี้ฮะ เฮาสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับ
แม่น
แต่ตอนนี้เอาออกไปไว้ไปพักกินน้ำก่อน คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปพักก่อน